เล่นโทรศัพท์นิดนึงนะฮะ ก็จะมีตัว NOTCOIN นะครับผมของตัว Telegram โดยตรงนะเป็นเหรียญมีมนะเล่นฟรีนะฮะ ก็วิธีการเล่นได้เนาะแต่เล่นในโทรศัพท์มือถือนะครับผมเล่นในคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับผมลองเล่นแล้วนะฮะตัวเมนูก็มีให้เราดูฮะแล้วก็มี get referral link นะครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่ อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมกับผมนะครับผมมาเล่นกันนะฮะจะสนุกสนุกนะครับผมก็มาเล่นได้มี Telegram ก็มาเล่นกันได้นะครับผมไม่ยากจนเกินไปดูดูวิธีการเล่นฮะ กด Play นะครับผมกด Start นะฮะมันใช้แอปเล่นเลยนะครับผมใน Telegram เลยนะฮะก็คือ เนี่ยกดรัวๆจบแล้วแค่นี้ Community นะครับผมตอนนี้อยู่ที่ เอ่อเท่าไหร่วะเนี่ยอ๋อมันมีพลัง power ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าคุณหยุดกดมันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้คุณนะครับผม แล้วก็มีตัว friend นะครับผมตรงนี้ทำอะไรวะ เอ่อ top leader friend zone นะครับผมชวนเพื่อนเนาะก็ชวนปกตินะครับผมเนี่ย invite friend not เอ่อ NotCoin นะครับผม Telegram นะครับผม ก็ไม่มีอะไรยากนะครับผมก็กดดูได้เนาะ เดี๋ยวนะเอาชิหายแล้วกูกลับไปไหนแล้วเนี่ยเอาเอา กลับไปใหม่ หน้าจอมันเหมือนจะถ้าเราหลุดนะครับมันก็หลุดไปเลยนะครับผมใช่เลยว่าฮ่าฮ่ามี boost ด้วยนะครับผมตัว boost ก็สามารถที่จะกด multiply ได้นะอันนี้ multiply ได้นี่กดได้ด้วย เลเวลหนึ่ง เรา boost ได้นะครับผมนี่เรา boost level ได้นะฮะ multi tap คือตัว multi tap ก็คือกดแล้วมีสองครั้งเนาะก็ถือว่าดีนะฮะในระดับหนึ่งนะครับผมก็คือคุณจะกดได้สองเท่านะครับวิธีการเล่นนะครับผมคือคุณต้องมีมันสมองอันสุดแสนปราดเปรื่องอย่างเช่นผมนะครับผมเนี่ยเรากดปึ้งเข้าไปนะฮะ สี่พัน ใช่ไหมกดโทโบตู้มไปเลยนะครับมันฟรีนะครับผมมีอะไรใช้ได้ใช้ไปให้หมดครับผมนี่ปึ้งเข้าไปปั๊บพอมันฟรีปุ๊บใช่ไหมเราก็ boost เลยฮะรัวรัวยูยูยัวฮะรัวยูยัว ใช้นิ้วนะฮะรัวๆจริงๆแล้วเนี่ยเรากดธรรมดากับกดรัวๆไม่ต่างกันหรอกครับผมเพราะว่าตัวไอตัว power มันก็ปกตินะครับผม ตอนนี้ผมกำลังกดรัวๆแบบสมกุยสมกุงกังกิงสมกุยกังไก่สมกุงกุงกุยดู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 อยู่นะครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะเป็นเกมฟรีนะครับผมซึ่งคุณก็ไม่ต้องเสียอะไรสักบาทเดียวนะครับผมแล้วถามว่าคุณจะได้อะไรสักบาทไหม ผมคิดว่าไม่ได้อะไรเยอะขนาดนั้นหรอกนะครับผมเขาแค่ชวนคุณมาเล่นนะครับผมในส่วนของเอ่อ Telegram นั่นเองนะครับผมมันเหมือนกับดึงคนเข้ามาเล่นนะครับผมแล้วก็ถามว่ามันมีหลุดดูดอะไรของคุณไหมผมก็บอกมันไม่มีอะไรสักอย่างนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าตอนนี้ผม recheck หมดแล้วนะครับผมปลอดภัยไร้กังวลจนน่าตกใจนะครับผม สิ่งหนึ่งที่คุณจะเป็นก็คือคุณจะเมื่อยมือนะครับผมส่วนผมนี่ก็จะเมื่อยมือแบบสุดๆนะครับผมตอนนี้ตอนนี้ power ของผมนะครับผมนี่มีนะ รวดเร็วนะครับผมเราไปเรื่อยๆนะครับแบบสมกอยกุ้งไก่สมกอยกุ้งกึ่งนะครับผม มีคนถามว่าเราจะไปถึง rank diamond ได้ไหมนะครับผมก็ rank diamond เนาะดูว่าสี่ร้อยสาม สี่แสนล้านนะครับผมเออเรา rank bronze ได้ rank gold ได้ก็ถือเป็นบุญกุศลอันใหญ่โตของเราแล้วนะครับผมว่าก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 าเราสามารถกดสองมือได้นะครับผมนี่ bronze rank นี่ครับมันจะมีเขียนไว้อยู่นะครับผม นี่เราก็สามารถชวนเพื่อนได้นะครับผม เดี๋ยวนะกลับไปเล่นใหม่อีกรอบก่อนเปลี่ยนเลยกูหลุดไปกัน ก็เนี่ยฮะ เป็นเกมหนึ่งนะครับผมในระบบนะครับที่ทำให้คุณเมื่อยมือนะครับผมแล้วก็มีเหรียญมาที่กระเป๋านะครับผม wallet นะครับผมก็จะอยู่ใน wallet ของคุณเองนะครับผมก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นในการใช้งานนะครับผมก็เป็น wallet ของต้นคอยนะครับผม ของเหรียญต้นนะครับผม เหรียญน้องต้นต้นต้นมันเป็นไรอ่ะนะครับประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งตอนนี้นี่ผมกำลังกดจน power จะหมดแล้วนะครับผมจะลองให้ดูนะครับผมให้แบบเต็ม steam เลยนะครับผมของผมเลย คืออย่างน้อยสุดคุณเข้ามาปุ๊บคุณเล่นได้เลยรู้เรื่อง <gasps> เลยรู้เรื่องนะครับผมแล้วก็ไม่มีปัญหา <gasps> ในการสะอึกอีกแล้วแม่งไง โอ้ยสะอึกนะครับผม ถ้าคุณเล่นแล้วคุณไม่รู้เรื่องนะครับผมนั่นแสดงว่ามันมีปัญหาแล้วนะครับผมระหว่างตัวคุณกับตัวผมนะฮะ คือจากที่คุณเล่นปุ๊บนะฮะมันจะมี full energy ใช่ไหมล่ะมีโทโบใช่ไหมก็เนี่ยฟรีโทโบมันใช้ได้ใช้ให้หมดนะครับผม เนี่ย cash you free นะครับผมแล้วก็ full energy ก็ฟรีก็ใช้ไปนะครับผมคือวันหนึงเนี่ยคุณกดได้มันได้กี่ครั้งอ่ะคุณก็กดยัดไปให้เต็มที่นะครับผมนั่นแหละครับคือเทคนิคของ การที่เราใช้ full energy นะครับผม นี่พอใช้ boost ปุ๊บเราก็กดรัวๆนะครับผมถามว่ามีฟังก์ชันอะไรแปลกๆประหลาดๆไหมที่เราสามารถใช้ได้นะครับผมในหน้าจอนี้เรายังไม่มีฟังก์ชันแปลกๆประหลาดๆนะครับผมเข้ามาเนาะแต่เราก็รู้สึกว่าอันไหนที่เราใช้ได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ silver แล้วเว้ย silver แล้วเว้ยปรับปรีมันปรีมันสุดมากันนั่นไหนสุดมากันได้จุดไปกระจุดกระไปจุดไปกระสุดกระดอยดอยดอย นะฮะ เราจะลองดูนะครับผมว่าวันแรกนั้นเราจะได้ประมาณไหนนะครับผมดูซิว่าเราจะได้ประมาณไหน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 ดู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  คือดูจำนวนเหรียญใน community นะครับที่เขามีนะครับผมคิดว่าเขาคงไม่ได้แจกบาทหนึ่งแน่นอนนะสี่แสนกว่าล้านไม่แจกเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับผมบ้าบอคอยพ่อนะครับผมอย่างต่ำๆก็อาจจะเราจะได้ประมาณแบบ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ประมาณนี้นะฮะอาจจะได้เศษๆนะครับผมก็เอาไปกินนมได้ฮะไม่ได้มีอะไรเดือดร้อนนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมที่ระบบมันก็ค่อนข้างน่าสนใจเนาะแล้วก็เป็นระบบหนึ่งนะครับผมที่ เอ่อ Computer DeFi นะครับผมเขาส่งมาแล้วก็เอามารีเล่นเล่นกันดูนะครับผม เกมที่ดูแบบไม่ต้องใช้สมองมากนะฮะนี่เยี่ยมยอดมากเลยชอบ จากการที่เรามี full นะฮะเราก็ใช้ไปนะครับผม full energy เรียกว่าอัดให้ยับนะครับผม มีอะไรกดอัดให้ยับครับ เพราะว่านี่คือส่วนหนึ่งของการเติบโตนะครับผมของตัว Full Energy นะครับผม ตัว Earn นะครับผมเราก็ยังไม่ได้คิดว่าน่าจะได้อะไรเป็นพิเศษขนาดนั้นเนาะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม นี่ผมเราจะลองเล่นไปเรื่อยจนกว่าจะครบนะครับ boost ทั้งหมด สาม ครั้งต่อวันนะครับผม วันหนึ่งนะครับผมผมคิดว่าคุณน่าจะได้โกแน่นอนนะครับผมไม่น่าจะได้ต่ำกว่าโกนะฮะเพราะคนเล่นตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับผมก็อวตารบอทนู่นนี่นั่นนะครับผมอาจจะมีเยอะกว่าที่เราคิดไว้นะครับผมเราอาจจะต้องแข่งกับบอทนะครับผมดุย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 นะครับผม ใครก็ตามที่อยากมาเล่นด้วยมาเล่นกับผมได้นะครับผมกดรัวๆกันนะครับผมสมุกุงกุงไก่สมไก่กุงกิ่งนะครับผมเล่นกันได้นะฮะ สนุกสนานดุกดุยดุกดุยนะครับผม ก็แน่นอนนะครับผมอีกส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณนะครับผมถ้าคุณรู้สึกว่ามันมันมันนะครับผมก็สามารถที่จะมาต่อท้ายนะครับผม link นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผม วันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับผมคุณ มาช่วยผม contribute นะคุณได้เงินนะครับผมผมก็ได้เงินนะครับผมคุณไม่ต้องเสียอะไรสักบาทเดียวนะครับผมนั่นแหละครับผมคือสิ่งหนึ่งที่มีคุณค่านะครับผม แล้วเราจะได้เห็นแท็บบอทนะครับผมซึ่งถ้าเราเก็บไปถึง สองหมื่น ได้นะเราจะได้แท็บบอทนะครับผม แน่นอนเราใช้ให้คุ้มครับใช้ให้คุ้มใช้ครบนะครับผม กดรัวๆใช้คุ้มใช้ครบครับนี่มาแล้วครับบูทฮะ เราจะต้องถึง สองหมื่น นะครับเอ้ย สองหมื่น ใช่ไหมเออจะได้บอทนะครับผมถ้าเราไม่ถึง สองหมื่น เราจะไม่ได้บอทนะฮะนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ เรามีโอกาสนะครับผมในการรุ้นรับนะครับผมโอกาสใหญ่นะ อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับผม คือตัวกดเนี่ยกับ Energy เนี่ยสมมติถ้าเราไม่กด Energy มันเพิ่มเองนะครับผมมันไม่ได้ลดเนาะ แต่ถ้าเราไม่กดเหรียญก็ไม่ขึ้นนะครับผมนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้ไว้นะครับผม ตัว rank Diamond เราวาดหวังไว้นะครับผมว่าเราถึง rank Diamond เนาะในไม่ช้านะฮะ แน่นอนนะฮะนี่คือส่วนหนึ่งของเกมนะครับผมที่ดูตลกตลกนะครับผมแต่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันที่อยู่ใน Telegram นะครับผม ดุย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 ถามว่ากดสองสองฝั่งได้ไหมกดไม่ได้นะฮะแม่งได้ครั้งเดียวนะครั้งเดียวนะครับผมนั่นหมายความว่าฟังก์ชันในโทรศัพท์ของในการตั้งเกมโทรศัพท์มันน้อยมากนะครับผม ยิ่งแบบกดแล้วเหรียญขึ้นอย่างเงี้ยไม่มีทางหรอกครับผมที่คุณจะได้หนึ่งบาทนะครับผมบอกเลยนะเป็นไปไม่ได้นะฮะนี่บอกก่อนเลย เราไม่กาวนะครับเราพูดความจริงกันนะครับผมการกาวไม่สนุกฮะ การพูดความจริงสนุกกว่าครับนี่สุดยอดมากเลยฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะเราจะเห็น Energy Limit นะครับ Basic นะครับผม Garian Coin นี่ฮะเนี่ยเป็นหนึ่งล้าน by Skill ลูก้าโคล่านะครับผมโอ้โหโหดมากโคตรสัตว์รัสเซีย กรัมปีกริปราปริชาร์สปีดนะครับผมก็สามารถขึ้นได้นี่เราเลเวลพวกนี้มันขึ้นได้นะครับผม เราเราจะรอ tap นะครับ Full Energy แปด ชั่วโมงนะครับผมเล่นได้อีก แปด ชั่วโมง นี่ก็จะเพิ่มตรงส่วนนี้เป็น เลเวลไปนะฮะ Multiply Level สองนะครับผม Notion เพิ่มไปอีก ห้าร้อย นะครับผม ซึ่งพอมันเพิ่ม ห้าร้อย เนี่ยมันก็จะกลายเป็นความเร็วที่สุดยอดเพิ่มมากขึ้นนะครับเนี่ยเป็นว่า พันห้าร้อย แล้ว ตัว Earn นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะ เนี่ย Earn หนึ่งพัน นะครับผมก็จะได้ สามพัน นะครับผม อีวิทเพื่อนนะฮะชวนเพื่อนนะครับได้สิบนะจอย นี่เราก็ได้แล้วนะฮะเราจอยไปแล้วนะครับผมได้อีก ห้าพัน นะครับ เอ่อ Silver League Bonus นี่ไง Silver League Bonus เราได้แล้วนะครับผม Follow Telegram Premium ไม่ Telegram เราไม่ Premium นี่หว่า ไม่เป็นไร เราเก็บได้นะตัวไหนเก็บได้เก็บไปนะครับผมเพราะว่ามันจะเห็นป่ะมันจะ boost ให้เรานะครับผมเยอะเลยนะฮะ Tap bot ผมเอา tap bot ก่อนนะครับ tap bot จำเป็นนะฮะบอกไว้ก่อน เพราะว่ามันจะ auto ให้คุณนะครับผม การรวยเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง ไอ้นี่นะฮะ นี่สุดยอดขอบอกอ๋อชิบหายแล้ว Open Builder นี่เป็นส่วนหนึ่งของ Open Builder นะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน เนาะ มีอะไรเล่นอีกเพียบนะฮะ โอเค ตรงนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรละ Multiply ผม Multiply ไปสักเลเวลเลเวลห้าแล้วกัน ทุกตัวเลเวลห้านี่ผมว่ากำลังดี Recharge เลเวลห้า เอา Recharge ได้แค่เลเวลเลเวลสามเหรอ กดมือมันอ่ะ กดมือแหกอ่ะกูว่า หมื่นห้านะครับผม โอ้ เฮ้ย ได้เยอะอยู่ดีว่ะ นี่ เอาให้มัน เอาให้มุน เอาให้บึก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 ไปเลย เนี่ยนะฮะ สองแสนนะครับผม เราก็จะขึ้นอยู่ได้นะครับผม อันนี้แหละครับเป็นอีกอันหนึ่งนะฮะของเรานะฮะที่ เราจะเติบโตเป็นอุงกาอุงกานะครับผม Silver ที่ Silver League อยู่นะฮะ บอลลีก อุ้ยบอลลีกเพิ่งขึ้นมากระจอก ไอ้พวกเด็กดอก ดุยดุย โอเคครับ อันนี้เอิร์นเราก็อย่าลืมมาเก็บนะฮะ Invite Friend สิบครั้ง Follow Community นี่ Follow ไปแล้วดีกว่า เรา Follow ยังวะเนี่ย Start Follow มีอะไรเล่นอีกเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูเนาะ ก็อย่าลืมนะครับผมเข้ามาใน link เนาะ แล้วก็กดมาเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม Community เฮฮาปาจิงโกะ ดุยดุย ตัว reward สองแสนเลยนะฮะ เยอะอยู่ แต่แม่งค้างว่ะ ไม่เป็นไร โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆครับ ไว้เจอกันเล่นกันสนุกๆ